สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิงอีกแล้วนะคะ วันนี้พิงก็จะพาทุกคนมาดูพิกัดตู้ตักเพชรที่พิงชอบมาตักค่ะ ตอนนี้พิงอยู่ที่เดอะมอลล์บางแคนะ พิงก็จะขึ้นบันไดเลื่อนมาที่ชั้น 4 เลยค่ะ ซึ่งบันไดเลื่อนฝั่งที่พิงขึ้นเนี่ยเขาจะพาพิงมาที่สวนสนุกค่ะ แต่ว่า kidzoona หรือว่าตู้ตักเพชรที่เราจะไปเนี่ยเขาจะอยู่ตรงข้ามกับโรงหนัง ให้เราเดินย้อนมาได้เลยนะคะ ทุกคน พอเราเดินออกจากสวนสนุกนะคะ เราจะเจอโรงหนังแล้วก็มีชาบูชิค่ะ ตัว kidzoona เนี่ยเขาจะอยู่ข้างๆกับชาบูชิเลย แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้ขึ้นบันไดเลื่อนที่ชั้น 3 ตรงบานาน่าไอทีค่ะ เขาจะมีป้ายเขียนว่า kidzoona และเขาก็จะพาเรามาโผล่ตรง kidzoona ตรงนี้เลย ที่มาของคลิปนี้ก็เกิดจากการที่มีน้องๆถามว่า kidzoona อยู่ตรงไหนของเดอะมอลล์บางแค วันนี้พี่มาทำคลิปให้แล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะ พอเราเจอป้าย kidzoona ก็ให้เราเดินตรงเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ kidzoona เขาก็จัดเป็นธีมคริสต์มาสค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าตู้ตักเพชรอยู่ตรงไหน แล้วก็มีตู้อะไรให้เราลองเล่นบ้าง ก่อนอื่นต้องขออภัยในความกล้องสั่นด้วยนะคะ เนื่องจากวันนี้พิงลืมเอาที่จับมือถือมาค่ะ พอเข้ามาด้านในเราก็จะเจอตู้คีบตุ๊กตาเลย แล้วก็มีตู้ตักเพชรค่ะ ตู้ตักเพชรของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 ตู้เลยนะทุกคน เดี๋ยวเรามาเดินสำรวจไปด้วยกันนะคะ ว่าตู้ตักเพชรที่ kidzoona สาขาเดอะมอลล์บางแคเขาจะมีตู้อะไรให้เราเล่นบ้างสำหรับตู้ที่นี่นะคะ เขาจะมีให้ตักทั้งหมด 3 แบบค่ะ ก็มีตักเพชรตักลูกอมแล้วก็ตักสกุชชี่สำหรับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องตักเพชรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวพิงมาตอบนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวไปตักเพชรก่อนนะคะบ๊ายบาย